หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเดี๋ยวจะสอนให้ อ่ากรรไกรมาตัดเลยดีกว่าตัดเลยตัดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับหลวงพ่อแดงเนี่ยนะครับผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ อ่า มา เอาหลวงพ่อแดงก่อนว่าคนคนดูลดลงเดี๋ยวเอาหลวงพ่อแดงก่อน นะครับ ดูนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีสองพันห้าร้อยสามเหรียญรุ่นแรกเหรียญรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ มีประสบการณ์ อ่ะมีประสบการณ์นะครับและเป็นที่ใฝ่หานะครับของ นักเลง ข้าราชการทหารตำรวจนะครับคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ เสาะหามากนะครับถามว่าทำไมถึงเสาะหาเหรียญหลวงพ่อแดงเหรียญหลวงพ่อแดงเนี่ยถ้าเคยถ้าใครเคย อ่านหนังสือ นะครับหนังสือเรื่อง อ่านักนักโทษประหารคนสุดท้ายนะครับอ่าใช่ไหมของใครอ่ะชื่อยุทธบางขวางป่ะผมไม่แน่ใจนะผมจำไม่ได้ผมจำชื่อไม่ได้อันนี้อันนี้ขออภัยจริงๆ ถ้าใครอ่านหนังสือเล่มนั้นนะ จะรู้เลยว่าในหนังสือเล่มนั้นมีมีประสบการณ์ประสบการณ์เนี่ยอยู่ในหนังอ่าอยู่ในหนังสือนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่า เป็นเหรียญหายาก และเป็นเหรียญที่ สร้างจำนวนเยอะพอควรไม่ได้น้อย แต่เนื่องจากนะครับถูกใช้ถูกอ่าถูกใช้ถูกอ่าเขาเรียกอะไรล่ะเอาไปแขวนใช้พุทธคุณแขวนเปื่อยๆจนพระสึกก่อนนะครับผุพังไปตามกาลเวลา นะครับเป็นจำนวนมาก ก็เลยเหลือพระที่มีสภาพสวยงามเนี่ย น้อย หลวงพ่อแดงรุ่นนี้มีตัวตัดสองตัว นะครับผมจะบอกตัวตัดตัวที่หนึ่งนะครับที่เป็นสากลนะครับเหรียญนี้ผมถืออยู่เนี่ยเป็นตัวตัด A ที่สามารถใช้ดูกัน ทั่วไปนะครับ และเป็นเหรียญที่มีการ ปลอมเยอะที่สุด ย้อนยุคเยอะที่สุดเสริม เสริมออกจากปีหลังเนี่ยเยอะที่สุดนะครับ อ่ะดูนะครับเวลาหยิบเหรียญเข้ามาสิ่งแรกคุณต้องจำก็คือใบหน้า ต้องเล่นหน้านี้ก่อน ต้องจำหน้านี้ก่อนหน้านี้จะมีสองบล็อกนะครับบล็อกจมูกโด่งกับจมูกบี้ ที่ผมถืออยู่เนี่ยเขาเรียกบล็อกจมูกบี้ นะครับอ่าที่ผมถืออยู่นี้นะครับบล็อกจมูกบี้ อ่านะครับ บล็อกจมูกบี้ นะครับบล็อกจมูกบี้เนี่ยต้องบอกว่าส่วนมากจะเป็นตัวตัดที่ผมถือนี้นะครับและผมสามารถบอกตัวตัดนี้นะและคุณเป็นเลย เออ คุณเป็นเลยนะครับหยิบมาดูก่อนดูใบหน้าจำหน้านี้เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าบล็อกที่มันเสริมเนี่ยมันคนละหน้ากันนี้ นะครับไม่รวมเก๊นะผมต้องบอกว่ามันมีบล็อกที่ออกปีหนึ่งหกอันนี้เหรียญเนี่ย เหรียญเนี่ยมันเหรียญเนี่ยหน้าเหรียญจะเขียนว่าพระครูยานวิราชแดง นะครับพศสองห้าศูนย์สามอายุแปดสิบสองปีแต่มันมีเหรียญที่ออกปีหนึ่งหกและทันท่านนะ อ่ามันมีแต่ใช้หน้าเดียวกันใช้หน้าแบบนี้เลยพศแบบนี้ด้วยแต่มันเป็นเหรียญย้อนยุค เขาเรียกว่าเหรียญรุ่นสี่เหรียญผ้าป่าเหรียญรุ่นสองคือเขาใช้บล็อกหน้าแม่พิมพ์เดียวกันแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้ไม่ค่อยได้เปลี่ยนพศไม่ได้เปลี่ยนอายุไม่ได้เปลี่ยนนี้เพราะในอดีตเนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งว่าการที่จะ ขึ้นแม่พิมพ์ใหม่อะไรมันก็ค่อนข้างวุ่นวายเนาะเขาก็เลยใช้แม่พิมพ์นี้เป็นแม่พิมพ์หลักแม่พิมพ์นี้ก็เลยเกิดการ ก๊อปปี้พิมพ์นะครับก๊อปปี้พิมพ์แต่ว่าไม่ใช่ของเก๊นะเป็นของแท้นะครับ เป็นของแท้นะครับอาจจะออกหลังจากปีสองพันห้าร้อยสามนะครับอ่ามาออกศูนย์ห้าก็มีศูนย์แปดก็มีหนึ่งศูนย์ก็มีหนึ่งสองก็มีหนึ่งห้าก็มีหนึ่งหกก็มีนะครับแต่เพราะฉะนั้นให้คุณจำหน้านี้ไว้ก่อน เอาหน้านี้เป็นหลักนะครับ เวลาคุณส่องปั๊บสิ่งที่คุณจะเห็นคือจำหน้าให้แม่น นะครับ ดูพศครับพศเขียนว่าพศสองห้าศูนย์สามอายุแปดสิบสองปีพระครูยานวิราชแดงนะครับ ตำหนิในพิมพ์ถ้าคุณจำหน้าแล้วนะครับ คุณจำหน้าแล้วนะครับ ตำหนิในพิมพ์เนี่ยมันจะมีอยู่หลายหลายแบบ และหลวงพ่อแดงเป็นพระไม่กี่รุ่นที่ นะครับจะไม่มีวิธีการดูแบบ พระรุ่นอื่น หลวงพ่อแดงเนี่ยเป็นพระที่แปลกมากหูจะกลมกลวง นะครับเหรียญเกจิทั่วไปถ้าเป็นเหรียญยุคเก่าหูจะเล็กๆนึกภาพออกครับพ่อแดงเนี่ยหูเนี่ยคว้านกวงและเป็นคล้ายๆโดนัทเนี่ยคุณเห็นจะเห็นนะ เนี่ยคล้ายๆโดนัทมีมีแท่งขึ้นมาคล้ายๆโดนัท เออหูหลวงพ่อแดงจะไม่เหมือนไม่เหมือนพระ องค์อื่นนะครับเห็นไหม เห็นไหมจะคล้ายๆโดนัทเห็นไหม นูนๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับ สิ่งที่เราจะดูนะครับจำผมไว้นะ ผมดูมาตั้งแต่โบราณเอาหน้าก่อนหน้าเนี่ยหลักๆนะครับคุณดูที่ไหล่ ตรงนี้ ไหล่เนี่ยจะมีเส้นเขาเรียกว่าเส้น เส้นรางรถไฟทางคู่มันจะมีเส้นขึ้นมาข้างไหล่เนี่ยสองเส้นคมๆนะครับ คมๆคุณดู เห็นไหมบนพื้นเหรียญ เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหม เห็นไหมครับเส้นนี้นะครับ ต้องชัดคม นะครับเห็นไหม คมไหมล่ะคมไหมล่ะ อ่าหนึ่งตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งที่สองที่จะดูคือเหนือจากเส้นไหล่นะครับมันจะมีเส้นข้างหูตรงนี้ บนพื้นเหรียญคม นะครับ เส้นข้างหูครับ อ่าผมเห็นเห็นไหมครับเห็นนะ คมคม บางบางคมคมนะจะชัดเจนแต่ชัดเจนนะครับ ผมพยายามส่องเห็นไหม ข้างหูเส้นข้างหูนะครับ อ่ะและข้างบนตำแหน่งที่สามครับ ตำแหน่งที่สามเนี้ยบนบนบนศีรษะท่านหรือว่าบนหัวท่านนะครับ ตรงนี้ครับมีเส้น ตรงนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับบนพื้นเลยเห็นไหม อันนี้คมคม เห็นนะครับเห็นนะครับ เห็นนะ โอเค นะครับตำแหน่งที่สี่ครับอันนี้สำคัญมากนะครับนักเรียน เนี่ยนะ ตำแหน่งที่หนึ่งผมบอกไปแล้วเส้นไหล่ตำแหน่งที่สองเส้นข้างหูตำแหน่งที่สามเส้นบนหัวนะครับ และตำแหน่งที่สี่ที่เราจะดูกัน ก็คือในหูฝั่งนี้นะครับในหูฝั่งนี้จำผมนะ ในหูนะครับมันจะมีเส้นขนแมวเส้นเล็กๆอยู่เส้นหนึ่ง ซึ่งเส้นนี้เป็นเส้นหัวใจที่ของเก๊ดีๆทำไม่ติด นะครับ อ่านี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ เห็นไหมครับ เป็นเส้นขนแมวเส้นเล็กๆเลยวิ่งแหลมๆเลยเป็นเข็มเลย เห็นไหมครับ ในหูนะในหูนะครับในหูนะครับ เห็นไหมครับ แหมส่องไม่ถนัดเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่าเห็นไหมครับเห็นอย่างในหูเลยนะครับเห็นไหมเป็นเส้นขนแมวเส้นเล็กๆเส้นเดียวเลย เส้นนี้คุณรู้ไหมว่าของเก๊ทำไม่ค่อยติดผมยังไม่เคยเห็น นะครับผมยังไม่ค่อยเห็นเหรียญเหรียญไหนที่เส้นนี้ติดนะครับเนี่ยเห็นไหม อ่านะครับ นะครับฟังนะตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามเนี่ย ของเก๊มีนะ เออเพราะฉะนั้นต้องดูให้คม แต่ตำแหน่งที่สี่เนี่ย ของเก๊อาจจะ อาจจะ มีได้แต่อาจจะไม่ติดคมขนาดนี้ถ้าของแท้จะคม นึกออกไหม นึกออกนะครับนึกออกนะนึกออกนะโอเค นะครับอ่ะโอเคดูเปลือกตาเปลือกตาเป็นชั้น เป็นชั้นแบบกันศาสตร์เลยนะครับล่องแก้มคมลึกล่องปากคมลึกอ่าอันนี้คือดูโดยรวม นะครับ อ่าเปลือกตานะคุณดูเปลือกตานะครับ เปลือกตาเนี่ยนะครับเปลือกตาเนี่ยเป็นกันศาสตร์เลยนะครับเป็นกันศาสตร์เลยนะครับคมคม นะครับอ่าคมคม นะครับและพื้นพวกนี้คมชัดนะครับทุกอย่างคมชัดนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับอันนี้เอา basic basic ไปก่อน นะครับ พลิกหลัง อันนี้ถ้าดูหน้าแบบนี้นะ ถ้าดูหน้าแบบนี้แล้วนะครับ โอกาสแท้นะครับ โอกาสแท้เนี่ยต้องบอกเพื่อนๆนะว่า ถ้าดูหน้าแบบนี้ โอกาสแท้เนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เพราะนั้นเพื่อนๆพลิกหลัง อ่ะยังข้างหน้าจริงๆมันยังมีอีกนะครับแต่ว่าผมบอกแค่นี้ก่อนจริงๆมันมีเส้นนะขอบตรงนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูก็ได้ครับ ให้ดูก็ได้จะได้บอกไปทีเดียว เนี่ยนับใต้นี้มันจะมีเส้นลางๆเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับ ใต้ขอบมันมีเส้นลางๆเป็นกระด้งเลยเห็นไหม เห็นเส้นไหม เห็นไหม เออแต่ผมผมผมจะข้ามตรงนี้ไป ดูหน้าเนี่ยแบบที่ผมบอกเนี่ยโอกาสแท้เนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละคุณพลิกหลังครับ เมื่อกี้ผมบอกนะ ผมบอกแล้วนะว่าหูเหรียญรุ่นนี้ จะไม่เหมือนพระอย่างอื่น นะครับหูจะใหญ่หูจะใหญ่และเนี่ยเห็นไหมจะเจาะจะปิ้นธรรมชาตินะครับตรงนี้ก็จะเป็นกระด้งเลย ขอบตรงนี้จะเป็นกระด้งเลย อ่าถ้าพลิกมานะ เห็นไหมครับ อ่าหูมันจะเป็นโดนัทนะครับ โดนัท นะครับพอพลิกหลังปั๊บนะ คุณดูเบสิกโดยรวมคือตัวยันพวกนี้ จะคมชัด จะคมชัดและคีบพวกนี้มันจะปิ้น ปิ้นตั้ง คีบพวกนี้จะปิ้นตั้ง เห็นไหม เนี่ยคุณดู เห็นป่ะและคีบปิ้นตั้ง เห็นไหมครับมีคีบเห็นไหม ตัวหนังสือคมชัดนะครับ อ่าเนี่ยคีบปิ้นตั้งสองฝั่งเลยป่ะ เนี่ยปิ้นตั้งเป็นกระด้งเลยนะ อ่าเห็นไหม และที่สำคัญครับผมดูมาตั้งแต่เด็กๆแต่ของเก๊มี บนพื้นเหรียญเนี่ยมันจะมีเม็ดตรงนี้คมๆ เห็นไหมผมแรงเงาให้เห็นนี่เห็นอะไรปลายไม้จิ้มฟันผมเนี่ย เห็นป่ะมันจะมีเม็ดเกินอยู่ตรงนี้เม็ดหนึ่ง อันเนี้ยสำคัญอันนี้ต้องนูนต้อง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 มี เห็นป่ะ คล้ายๆมันจะเหมือนเป็นขี้กากที่บล็อก เห็นไหมเห็นไหม เม็ดนี้ต้องคมๆ เห็นไหม ตำหนิตรงอื่นผมอาจจะไม่บอกนะเพราะว่าเพราะว่าไม่บอกเพราะว่ามันมันเก๊มันก็มีไอ้ไอ้ตรงนี้ก็มีนะครับ อ่าตรงนี้ก็มีนะครับตรงนี้เก๊ก็มีแต่ของแท้จะคม นะครับของแท้จะคมนะครับถ้าหน้าเป็นแบบที่ผมบอกหลังเป็นแบบที่ผมบอก โอกาสแท้เนี่ยตอนนี้ตอนนี้นะทั้งหูเหรียญทั้งขอบปิ้นทั้งตัวหนังสือทั้งเม็ดพวกนี้ โอกาสแท้เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ คุณดูข้างเหรียญครับ คุณหยิบมานะเนี่ยจับอย่างเหรียญนี้นะ จับเหรียญอย่างนี้แล้วพลิกมา แล้วขยับขึ้นไป รุ่นนี้มีตัวตัดสองตัวแต่ตัวตัดแบบที่หนึ่งคือแบบที่ผมถือ นะครับที่เขาบอกว่ามีเขามีเขาเนี่ยคุณดู มันจะมีบ่าผมเรียกว่าบ่าแล้วกัน มันจะมีบ่าสองข้าง นะครับ เนี่ยนะครับหยิบมาปั๊บเนี่ยมันจะมีบ่า เห็นไหมครับ เนี่ยบ่าเนี้ยบ่าเนี่ยเห็นไหม บ่าเป็นร่องเลยเนี่ยตรงนี้เห็นไหม หนึ่งบ่า ฝั่งนี้อีกหนึ่งบ่า เห็นไหม มีบ่าสองข้างนะครับเห็นไหม อ่าแล้วหูตรงหูเหรียญด้านบนนะครับเนี่ยคุณจำตัวตัดตัวนี้ไว้ คุณจำตัวตัดตัวนี้ไว้ใช่ไหม จะเป็นร่องๆคล้ายๆฝาเบียร์ นะครับอ่า คล้ายๆฝาเบียร์ เนี่ยหูจะบานๆคล้ายๆฝาเบียร์ แล้วเป็นร่องๆๆเป็นจีบเนี่ยจำเลย อ่าเป็นจีบจีบร่องๆคล้ายๆฝาเบียร์ เนี่ยป่ะ อ่าเห็นไหม อ่านี่ครับ เนี่ย นึกถึงฝาเบียร์สิงห์ไว้นะครับ ฝาเบียร์สิงห์ไว้ เออโฆษณาต้องเข้าแล้วนะเบียร์สิงห์ เห็นไหมเป็นจีบเห็นไหม และมีบ่าสองฝั่ง นะครับเนี่ยหนึ่ง แล้วก็อ่า เนี่ยหนึ่งนะครับหนึ่งนะครับแล้วก็สองตรงนี้ นะครับ อ่ะแล้วผมจะให้ดูนะครับแล้วไล่ดูตัวตัด ไล่ดูตัวตัดเห็นไหมครับ เป็นตัวตัดขาดเลย เป็นตัวตัดยุค สองพันห้าร้อย ต้นๆนะครับขาดเลยนะครับ ผมเคยบอกผมเคยบอกเรื่องตัวตัดด้านล่างไปด้วยนะครับจริงๆเนี่ยมันจะมีตรงนี้อีกนะครับที่แปดนาฬิกาเนี่ยอันนี้คืออันนี้สิบเอ็ดนาฬิกาอันนี้สิบสามนาฬิกาและที่แปดนาฬิกา มันจะมีบ่านี้ นี่เห็นไหม ที่แปดนาฬิกาเนี่ยไหม เนี่ยตรงเนี้ยตรงคำว่าพอพานเนี่ยนะครับ มันจะมีบ่าเห็นไหม เห็นไหม อ่า เนี่ย ถ้ามีตัวตัดแบบที่ผมบอกแบบนี้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเห็นเนาะ อ่ะถ้ามีตัวตัดแบบที่ผมบอกหน้าเป็นแบบนี้หลังเป็นแบบนี้หูเป็นแบบที่ผมบอกและ ตัวตัดแบบที่ผมบอกนะครับแบบนี้เนี่ย สวยๆนะดำๆนะดำดำ ดำดำจมูกโด่งๆหน้าผากขึ้นชัดๆนะครับคุณอาจจะไปเจอในราคาหลักหมื่น ไปเจอสามหมื่นห้าหมื่น นะครับ ไปเจอของฟุกดำดำลมเดิมๆดำดำจมูกโด่งๆเส้นหน้าผากติดครบๆผิวพรรณใสๆกริกๆรับซื้อหนึ่งล้าน ขายผมได้ ดำๆนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าดำๆนะ แต่ถ้าลดหย่อนไปตามสภาพก็ สองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนหกแสนเจ็ดแสน ลดหย่อนไปตามสภาพ เนอะป่ะ แต่ถ้าคุณดูเป็น โอกาสที่คุณจะได้ฟุกอันนี้ผมบอกแค่ เหรียญนี้ผมบอกเบสิกการดูไปแค่ผมปล่อยไปแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังมี ที่ลึกกว่านี้ ยังไม่ได้บอกหมด ถามว่าทำไมไม่บอกหมด คุณต้องรอติดตามผมไง
โทนทองโทนบางแค โทนทองโทนทองสุแก่น โทนทอง